สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลายๆคนที่กำลังดื่มชามาเตหรือบางคนที่กำลังคิดจะซื้อชามาเตมาดื่มนะคะ ก็สำหรับตัวเราเนี่ยจากประสบการณ์ดื่มมามากกว่า ห้าสิบ ซองนะคะ ก็มีสองเรื่องที่อยากจะให้เพื่อนๆลองคิดดูให้ดีก่อนที่จะดื่มชามาเต เดี๋ยววันนี้คืออะไรจะไปเล่าให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ สำหรับชามาเตนะคะ เวลาที่เราดื่มเนี่ยแน่นอนว่ามันมีข้อดีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่เป็นจุดที่อยากให้เพื่อนๆลองตรองดูก่อนที่จะดื่มนะคะ คืออย่างแรกเลย ก็คือเวลาที่เราจะดื่มเนี่ยลองคำนวณสถานการณ์ดีๆ ถ้าเกิดว่ามีการเดินทางหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้การันตีนะว่ามันจะเกิดขึ้นกับทุกคน แต่โดยส่วนใหญ่เวลาที่เราดื่มเนี่ยมันจะเกิดอาการรู้สึกต้องการขับถ่าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินทางไกล หรือว่ามีความรู้สึกว่า แบบไม่สะดวกในการที่จะเข้าห้องน้ำระหว่างทางเราแนะนำให้ลองคำนวณช่วงเวลาในการดื่มดีกว่าอะไรเงี้ย อย่างยกตัวอย่างประสบการณ์ของเรานะ จากการดื่มก็สมมติว่าเราดื่มไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มรู้สึกเฮ้ยหน่วงๆอยากเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย แต่ก็ เอ่อลองดูแล้วกันเนาะ อันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ในทุกๆครั้งที่ดื่มชาก็รู้สึกว่ามันช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ดี เพราะฉะนั้นในข้อดีมันก็มีข้อควรระวังด้วยเช่นกันว่า ถ้าเกิดว่าจะเดินทางหรือว่ามีเรื่องที่จำเป็นต้องเดินทางไกล ไม่สะดวกจะเข้าห้องน้ำระหว่างทางเราแนะนำว่าลองคำนวณเวลาที่จะดื่มก่อนดีกว่าเนาะ อืม ต่อมาข้อที่สองนะคะ จากประสบการณ์ของเราก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่นอนหลับยากแล้วก็เหมือนกับชอบตื่นกลางดึกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคือเหมือนกับกว่าจะนอนครั้งหนึ่งก็ นอนยากเหลือเกินเนี่ย เราแนะนำว่าให้ดื่มชาก่อนที่จะนอนอะอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงขึ้นไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาดื่มช่วงที่ใกล้จะเข้านอนเนี่ย เป็นไปได้ว่าอาจจะมีอาการนอนไม่หลับ คือเหมือนกับ มันง่วงแล้วล่ะ แต่พอดื่มชาเข้าไปปุ๊บอะไรเงี้ย <laughs> ทำให้ตาสว่างขึ้นมาเลย ถ้าไม่เพลียจริงๆอาจจะนอนหลับยากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย ก็เป็นข้อควรระวังเนาะ จริงๆชา ถ้าเกิดว่าชาอุ่นๆเนี่ย เวลาดื่มมันก็ช่วยให้หลับสบายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่นอนหลับยาก ดื่มเข้าไปในช่วงที่มันกระชั้นชิดกับช่วงเวลาที่เราจะเข้านอน มากๆเนี่ย บางทีมันอาจจะช่วยให้หลับยาก หรือว่านอนนอนหลับได้ช้าลงอะไรอย่างเงี้ย จากจากประสบการณ์ของเราก็มีสองข้อนี้นะคะ ที่อยากมาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลองดื่มชามาเตก็ลองดูแล้วกันเนาะ คือชามันก็เป็นอะไรที่ดีต่อต่อสุขภาพของเราอยู่แล้วล่ะ แต่ทีเนี้ยคือมันก็มีข้อควรระวังเวลาที่จะดื่มเหมือนกันอะไรเงี้ย อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาแล้วในช่วงที่เราดื่ม เอ่อ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เอามาแนะนำเพื่อนๆเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็อยู่ด้วยกันต่อไปยาวๆ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าดื่มชามาเตมาต่อเนื่องเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ